บ้านพร้อมสวนทุเรียนนะครับ นี่ถนนหน้าแปลงนะครับ การเดินทางสะดวกสบายมากนะครับ นี่ ดูในรูปก็รู้นะครับ ไม่ต้องเห็นตัวจริงนะครับว่าต้นสวยขนาดไหนสมบูรณ์มากครับ ใบนี่เขียวเป็นมันเลยครับท่านผู้ชมครับ 15 ไร่นะครับ อย่างนี้ถึงน้ำถึงปุ๋ยนะครับ ในสวนมีบ้านหนึ่งหลัง ไฟฟ้าประปาพร้อม หมอนทอง 4 ปี 300 ต้นนะครับ สวยเสมอทั้งแปลง เรียกว่าปลูกฝีมือมากนะครับ ระบบน้ำสระน้ำมีบ่อบาดาลน้ำลึกมีทุกอย่างพร้อมนะครับ โดยเฉพาะสระน้ำนะครับ ใหญ่สะใจมากนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ หน้าสวนติดถนนด้านข้างก็ติดถนนนะครับ ติดถนนสองด้านครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับติดถนน กว่า 300 เมตรนะครับ ไม่รู้จะ นี่ครับไม่รู้จะสวยยังไงแล้วนะครับ เรียกว่าทำเลนี้ทำเลทองเลยนะครับตำบลกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยอง จากสุขุมวิท 4 กิโลเมตรนี่บ้านนะครับ ถนนลาดยางตลอดถึงสวนเลยนะครับ เหมือนในรูปครับพื้นที่สวย นะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ ขายยกแปลงไร่ละ1 ล้านนะครับ เป็นราคา มาตรฐานที่ถือว่าถูกนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ เพราะว่าความสวย นะครับ เรียกว่าหิวใจเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับดูนะครับไร่ละ1 ล้านบาทนะครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม